สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับปู่พุฒ ซึ่งปู่พุฒเราเคยฝันได้เลข 503 603 ครับ ก็ถือว่าฝันแม่นของปู่เหมือนกันครับ งวดนี้ครับ ปู่พุฒฝันแปลกๆ หรือว่ามันจะเป็นลางหรือเปล่านะ ปู่เราก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟัง จริงๆแล้วมันเป็นทั้งความฝันนะ แล้วก็มันเป็นทั้งเรื่องจริง ผมขออนุญาตเล่าความจริง เรื่องจริงให้ฟังก่อน ก่อนที่ว่าปู่พุฒเพิ่นสิมาฝัน ปู่พุฒ ลาวบวช ลาวบอกว่าลาวบวชมาได้หลายพรรษาแล้วล่ะ จนน่ะ ลาวป่วย ปู่พุฒนี่ลาวป่วยบ่อย อันนี้คือเรื่องจริงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งป่วยจนไม่ได้ไปบิณฑบาต จนแบบลูกเต้าครับได้เอาข้าวเอาหยังมาจังหันเช้า ฉันเพลซี้นะ แล้วก็สักพักนี่คือหายแล้ว หายดีแล้ว แล้วก็มีพระในวัดอีกรูปหนึ่งครับ ซึ่งลาวป่วยเหมือนกัน แต่น่าจะเป็นพระ ผู้เฒ่าที่อายุเยอะที่สุดในวัดแล้วล่ะ ตอนนี้ ซึ่งพระ หลวงปู่น่ะ หลวงปู่นั้น เพิ่นป่วย อันนี้คือเรื่องจริงนะ เพิ่นป่วย แล้วก็จะมีลูกหลานญาติโยมน่ะ หลายคนครับ คอยสลับสับเปลี่ยนกันมาดูแล อันนี้คือเรื่องจริง แต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะ จะมีคนเข้าออก เข้าออก เข้าออก มาดูแลปู่ มาดูแลหลวงปู่ ท่านหนึ่งภายในวัด เพราะว่าบางเทื่อก็เปลี่ยนผ้าอ้อม ดูแลอะไร ป้อนข้าวซี้นะ เพราะว่า ลาวป่วยอาพาธมาได้ สักพักแล้วล่ะ หลายปีแล้ว คือลาวแก่เนาะ แก่มากด้วยซ้ำ อันนี้คือเรื่องจริง ในความฝัน ปู่พุฒเพิ่นมาฝันว่าเพิ่นน่ะ ได้อุ้มศพพระ ปู่พุฒฝันว่า ได้อุ้มศพพระ ซึ่งพระที่ว่าปู่พุฒได้อุ้มก็คือ หลวงปู่ที่ว่านอนอาพาธ ที่ว่าแก่ๆครับ นอนอาพาธอยู่ในนั้นแหละ ปู่พุฒมันมาฝัน ฝันว่าลาวตาย ฝันว่าลาวมรณภาพ ปู่พุฒเป็นคนอุ้มศพ หลวงปู่ลงมาจากศาลา เพื่อที่จะมา ทำพิธีทางศาสนา ปู่พุฒเป็นคนอุ้มเลยในความฝัน แต่ในชีวิตจริงคือหลวงปู่ รูปนั้น ท่านยังอาพาธอยู่ แต่ว่าท่านไม่แข็งแรงเนาะ แต่ในความฝันคือฝันว่าท่านตาย แล้วก็ ปู่พุฒนี่คืออุ้มร่าง ของหลวงปู่ลงมาเพื่อที่จะมา ประกอบพิธีทางศาสนา นี่คือความฝันของปู่พุฒ ฝันแค่นี้ครับ ฝันแค่นี้ แล้วปู่พุฒแล้วก็ว่าหรือเลขมันจะมา หรือจะออกอายุของหลวงปู่บ่น้อ หรือแบบใดบ้า หรือ เหตุการณ์มันบอกล่วงหน้าหรือเปล่า ผมขออนุญาตบอกอายุของหลวงปู่ที่ว่าเราอาพาธครับ ผมบอกเกินๆก่อน หน้านั้นแหละว่า หลวงปู่ที่ว่าเราอาพาธครับคือเป็นพระที่ อายุเยอะที่สุดแล้วภายในวัด แล้วแกก็ไม่ได้สึกเนาะเพราะว่า เราบอกว่าเราอยากสิ้นใจ ละสังขารในผ้าเหลือง อายุของหลวงปู่ครับที่ว่าอาพาธและก็ จริงๆและก็ในฝันที่ว่าปู่พุฒอุ้ม ฝันว่าได้อุ้มศพพระ อายุของปู่ก็คือ91ปี91ปีครับ นี่คืออายุของปู่91หรือซิมา091เห็นไหมครับหรือซิมา091หรือเปล่าเพราะว่าฝันเห็น เราตาย091อุ้มลงมา หรือจะเป็นหา91 291หรือเปล่า หรือจะเป็น891หรือเปล่า ถ้าหลายหางแท้ว่าสัน คือ91ตัวเดียวไม่เดียวก็ได้หลายคนไม่ต้องไปแปลเลขก็ได้ครับซื้อแค่อายุของหลวงปู่ก็ได้คือ91แต่ถ้าอยาก ตีเลขปริศนาคืออุ้มเนาะ อุ้มเราก็ ใส่2มือก็เป็น291แล้วปู่ตายก็คือใส่0เป็น091 5นี่ก็คือ หานิ้วเนี่ยอุ้มพระ เป็น591หรือจะเป็น891ก็ได้เพราะว่าพระอุ้มนะ เป็น891ก็ได้ ก็ลองมั้งครับแล้วแต่ชอบครับถามว่าหลายหางแท้ปู่พุฒแล้วบ่ได้บอกเลขผมหางเดียวแล้วก็บอกเลขผมหลายหางแบบนี้แหละ สำหรับคนที่ชอบเลข3ตัวอาจจะมีสักหางก็ได้ที่เราชอบนะครับหรืออาจจะมีสักตัวหนึ่งโอ้เฮามักพอดีเฮาก็ลองเลือกเบิ่งก็ได้ผมกับบ่ฮู้ครับว่าเลขจะมาตัวไหนกับคนฝันได้แบบนี้แล้วก็บอกมาแบบนี้ผมก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ฟังแบบนี้กบหน้าคือเลขหลายตัวแท้เลขหลายหางแท้คือเอามีเดียวหางเดียว คือถ้าเป็นผมเนาะเหมือนกับเลขตองวดผมยังให้ตัวเดียวไม่เดียวเลยนะ แทบจะบ่ได้กลับเลยนะเลขตัวเดียวของผมนั่นคือเลขของผมครับแต่อันนี้คือเป็นความฝันของแต่ละคนของคนอื่น เพิ่นบอกเลขมากสิผมก็เลย ตามเลขแบบนี้ให้นะครับก็อย่าพึ่งว่ากันเนาะครับเนาะอย่าพึ่งไว้ว่าเล่าครับอย่าพึ่งไว้ว่าทุกคนที่ว่าเพิ่นให้แนวทางมา อย่างน้อยครับเราก็เอาไว้เป็นตัวเลือกสมมุติว่ามี3หาง4หางถ้าเราชอบหางไหนเราก็ลองจดไว้ครับ อาจจะเป็นหางนี่ตรงกับฝันคนนั้นหางนี่ตรงกับคนฝันแม่นเท่านี้แค่นั้นครับลองพิจารณาดูเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแค่ 2-3 หาง แต่ถ้า 2-3 หาง 10-20 คนมันก็50-60 หางแล้วเลย <laughs> ครับแต่อย่างน้อยก็อยากให้ถูกเลข3ตัวนะครับเนาะถึงแม้จะหลายหางแล้วเราซื้อแล้วมันถูกเลขสักหางหนึ่งครับ ตรงๆจังๆเนี่ยว้าย น้อยคนครับ ฟลุกที่จะถูกเลข 3 ตัวแบบเม็ดเดียวหางเดียวสินะ <coughs> นะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งกันได้ครับ ขอบคุณปู่พุฒหลายๆครับ ที่ว่าเล่าความฝันให้ฟัง งวดนั้นครับ ที่ว่าปู่พุฒลาวฝันเนาะ ลาวฝันว่าลาวบ่สบายนะ เพราะว่าลาวเจ็บขา ลาวเป็นเบาหวานในขา แกไปทำความสะอาดแล้วขาเนี่ยไปเตะเอากับง่าไม้ แล้วก็เล็บมันฉีก อันนี้คือเรื่องจริงนะ เล็บมันฉีกแล้วขาบวม แล้วก็ย่างบ่ได้บัดนี้ เป็นเบาหวานนำ บ่ได้ไปบิณฑบาตมาเป็นเดือนมั้งเพิ่นว่า ถ้าให้แต่ลูกเต้าเอาข้าวเอาหยังมาส่งให้อยู่กุฏิ เพิ่นก็เลยคิดหลายว่า อยากสึกอยากหยังสิบ่จั่งซี้นะ ลำบากซี้นะ สุดท้ายหายดีแล้วครับ หายดีแล้ว แต่ว่างวดนี้มาแปลก มาฝันเห็นหลวงปู่ลาวบ่สบายได้จั่งใดน้อ ฝันว่าลาวมรณภาพว่าอุ้มศพลาวว่าซั่น ก็คิดนะ คิดอยาก มันคิดได้หลายแบบ คิดว่าปู่ลาวสิมาบอกเลข หรือว่าคิดว่า หรือว่ามันจะเป็นนัยๆหรือเปล่า เอาจริงนะครับ ลองเบิ่งก็ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มันก็ไม่แน่นอนครับ แม้กระทั่งตัวเลขเหมือนกัน เฮาอาจจะซื้อเล่นๆอะไรก็ได้ครับ ซื้อเล่นๆหัวไว้ มันอาจจะไม่แน่นอนก็ได้ อาจจะออกเลขตรงที่เราไม่ได้ตั้งใจซื้อก็ได้นะ ปู่พุฒ 91 ตัวเดียว 591 บ่ 091 บ่ 291 บ่ หรือเฮาจะไล่บ่ ไล่เอาสินะ ก็ไม่ว่ากันครับ ซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกครับ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ อาจจะได้รางวัลใหญ่ๆ สักใบหนึ่งก็ได้ ก็ขอขอบคุณปู่พุฒหลายๆครับ ให้ทุกคนถูกเลขถูกลอตเตอรี่ทั่วหน้านะครับเนาะ กับทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันเป็นเพียงแค่แนวทาง ผมก็ได้แค่เอาแนวทางตัวเลขครับ มานำเสนอให้ทุกคนได้พิจารณาเฉยๆครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ขึ้นอยู่กับเราครับว่าเราชอบหรือไม่ชอบ แต่ถ้าเราชอบครับ ก็ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบไปเป็นแนวทาง แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ลองจดไว้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบเหมือนคือเก่า แต่อย่างน้อยก็เข้ามาฟัง ก็ขอให้ทุกคนครับ มั่นหมานโชคดีทุกท่านครับผม